นี่ก็ใกล้เข้าวันเปิดตัวเข้าไปทุกทีแล้วนะครับกับเกม Black Clover Mobile นะเหลืออีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นทำให้คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยไปหาข้อมูลกันมาอย่างล้นหลามแล้วนะครับผมมีข้อมูลเรื่องของตัวละครกันอย่างแน่นและแต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ใน NICE EZ GAMING จะมาบอกนะครับก็คือสิ่งที่ผมเนี่ยตัวของผมเองนะครับทำพลาดไปในวันแรกของการเล่นเซิร์ฟนอกนะว่ามีแบบไหนเนี่ยถ้าเราทำพลาดไปแล้ว ID เราเนี่ยอาจจะโตช้ากว่าชาวบ้านเขาด้วยนะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยมีบอกแน่นอนนะก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางร้าน Easy Card เนี่ยฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะเรื่องแรกนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องนี้เลยครับก็คือเรื่องของการฟาร์มตาม minimap เล็กๆทั่วไปนะครับผมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างเนี่ยเราเดินเดินไปหาดูเห็นปะเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาแล้วว่าเราสามารถกดไป interact ไปนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลขึ้นมาแบบนี้ไอ้ของพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นเหยื่อตกปลาที่เอาไว้ตกปลาตาม map นั่นแหละนี่คือสิ่งที่อยากจะโฟกัสที่สุดนะครับก็คือการตกปลานั่นเองนะตกปลาเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะครับผมเนี่ยตกปลาเนี่ยอย่างน้อยมันก็จะมีในส่วนของตัวทำอาหารเนี่ยมาให้เราใช่ไหมไอ้ทำอาหารพวกนี้เนี่ยครับที่เราตกมาได้แต่ละทีนึงเนี่ยเดี๋ยวกดตกไปดูรอบนึงก่อนนะ กดเข้าไปครับแล้วพอมันกินเบ็ดปุ๊บเดี๋ยวมันจะเด้งอ่ะกินเบ็ดปุ๊บต้องรีบยกขึ้นมาเลยเพราะว่ามันมีโอกาสที่ปลาจะไม่ติดเบ็ดด้วยนะครับก็คือเราตกไม่ได้นั่นแหละมันก็จะให้แค่เงินมาแค่500เพราะมันการันตีอยู่แล้วใช่ปะแล้วมันก็จะได้ปลาเนี่ยตามสัดส่วนของมันนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรพวกเนี้ย การตกปลาเนี่ยมันก็ช่วยได้อย่างหนึ่งคือเราเข้ามาที่หน่วยกระทิงดำเสร็จปุ๊บเนี่ยวิ่งมาหาตัวชามี่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วตัวชามี่เนี่ยก็สามารถที่จะทำอาหารได้ด้วยนะครับผมอาหารนี่แหละคือข้อดีอย่างหนึ่งของคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ต้องรู้เลยครับมันจะเพิ่มในส่วนของค่าความสามารถต่างๆเนี่ยให้เยอะมากๆเลยอย่างเช่นอันเนี้ยเห็นปะ gear drop rate ก็คือมันจะเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์ในการ drop ให้ถึง 10% สมมุติว่าเรา drop SSR มาอยู่แล้วแล้วมันได้สีทองตลอดเลยเราอยากได้ตัว UR บ้างทั้งๆที่เราลงด่านที่มันได้ UR เยอะที่สุดแล้วมันก็ไม่ drop อย่างเงี้ยครับการกินอาหารเข้าไปช่วยเนี่ยก็มีโอกาส drop อย่างปลาหรืออะไรพวกนี้เราก็ต้องไปนั่งตกเอาอะครับเพราะว่ามันจะบอกอยู่ว่าให้ตกปลาได้อย่างเดียวเลยไอ้ปลาพวกนี้ถ้าใครขยันตกได้เนี่ยของที่เอามาทำ buff เนี่ยก็จะสามารถช่วยเราเนี่ยดันค่าพลังแล้วก็โตได้ไวกว่าเพื่อนด้วยส่วนหนึ่งนะส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็คงจะหนีไปไหนไม่พ้นนอกจากเรื่องของค่าความสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะในตอนแรกของเซิร์ฟนอกเนี่ยค่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะไม่เหมือนกับเซิร์ฟที่เรากำลังจะเล่นของ Garena นะครับก็อาจจะมีแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ว่าถ้าเอาโดยรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่โฟกัสที่สุดก็คือจะเป็นในเรื่องของ การลงเล่นนั่นแหละครับ สมมุติว่าเราเล่นไปได้อยู่ที่ประมาณเลเวล10แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้พักไว้ก่อนก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เราฟาร์มบ่อยหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมมันจะมีในส่วนของการส่งของขวัญให้ด้วย ในกรณีที่เราส่งของขวัญตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ในส่วนของเลเวลค่าความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกเนี่ยก็คือในส่วนของตัว story ตรงนี้มันก็จะช่วยให้ค่าความสัมพันธ์ของเราเยอะขึ้นด้วย ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปหน่อยนึงนะเนี่ยลงในส่วนของที่มันเป็น3ดาวแล้วก็ได้นะครับ ถ้าเอาชัวร์นะครับก็แค่กด ready แล้วเราเนี่ยสามารถกดข้ามได้เลยเห็นปะถ้าเรามีตั๋วข้ามนะครับ ถ้าไม่มีตั๋วเนี่ยก็กดให้มัน auto ไปก็ได้ อันนี้ก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะเร่งนะ พยายามดันตรงนี้ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมเราถึงต้องกระจายในเรื่องของค่าความสัมพันธ์ใช่ไหมมันก็จะได้ในส่วนของของอัพตัวนะครับ อย่างเช่นเศษตรงเนี้ยมันมีไว้อัพเลื่อนขั้นระดับ UR LR ของตัวระดับ SSR มาตั้งแต่ rank แรกเลยนะครับ ตรงนี้จำเป็นมากๆ และใช้ทีหนึ่งอ่ะ4ชิ้นเลย กว่าจะเลื่อนขั้นได้นะครับผม แต่ตรงนี้เนี่ยค่าความสัมพันธ์เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตอนเกมเปิดหรือเปล่า อันนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูเองแล้วกัน และเรื่องต่อไปนะครับที่ไม่อยากให้พลาดเลยก็คือในเรื่องของ skill นะไอ้ skill ตรงนี้เนี่ยผมอัพมั่วมากๆเลยในช่วงเซิร์ฟนอกเนี่ยโอ้โหเล่นอัพตัวละครระดับ SR ไปด้วยนะครับแล้วตัวที่ไม่ได้ใช้ด้วย คือเราต้องโฟกัสดีๆนะครับในการอัพแต่ละทีนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเลเวล1แล้วกันเลเวล1เนี่ยใช้แค่7ชิ้นก็จริงนะครับไอชิ้นเนี้ยแต่พอมาขึ้นเลเวล3ปุ๊บเนี่ยโอ้โหทะยานสู่20ชิ้นเลย มันใช้เยอะมากๆเลยแล้วใช้ที่3ชิ้นด้วยนะครับของที่มันหาเนี่ยอย่างเศษชิ้นส่วนตัว shard เนี่ยมันหาได้จากไหนบ้างก็จะมีจาก shop นะครับอันนี้ก็คือถ้าใครเติมเนี่ยก็จะได้เยอะขึ้นมาหน่อยนึงแต่มันมีของแจกด้วยเหมือนกันก็ตามในส่วนของร้านค้าตามเมืองนะครับแล้วก็ใน dungeon ก็มีอย่างร้านค้าที่ผมพามาดูเนี่ยมันก็อยู่ตามเมืองตรงนี้แหละครับเนี่ยเราวิ่งเดินหานะเนี่ยร้านนี้เลยนะครับเราสามารถมาซื้อของตรงนี้ได้ แล้วมันก็จะมีบอกว่าเราซื้ออะไรได้บ้างนะครับแนะนำว่าให้ซื้อไปให้หมดเลยนะเนี่ยสายปลาก็เหมือนกันนะครับพวกเก็บปลาเก็บผักเนี่ยซื้อไปให้หมดเลยรวมทั้งชิ้นนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ในการอัพ skill ก่อน แต่ว่าข้างบนเนี่ยก็แล้วแต่นะผมซื้อไปอันนึงลอง test ให้ดู มันก็ได้ของดีอยู่เหมือนกัน ก็อยู่ที่คุณผู้ชมและถ้าเกิดว่าใครดูไม่ดีเนี่ยอย่าไปลุ้นเลยครับอันเนี้ยมันมีโอกาสออกระดับ R ด้วยเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการอัพ skill เนี่ยเราควรโฟกัสนิดนึงนะครับหรืออย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราได้ตัวระดับ SR มา 1 ตัวนะครับที่เป็น damage อย่างเงี้ยแล้วตัว damage ที่อยู่ในตู้ season เนี่ยมันยังไม่ออกใช่ไหมประมาณ 2-3 วันกว่าจะได้ครับก็คือตามหลักแล้วก็น่าจะประมาณนั้นแหละเพราะมันมี quest อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยไม่ใช่ว่าเราได้ตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วนะเราก็อาจจะต้องเก็บของไว้นิดนึงนะครับเพื่อดองรอตัวที่เราจะใช้เนี่ยมากที่สุดอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะก็ไปอัพตัวอย่างอื่นแทนอย่างเช่นแบบสาย support อย่างชามี่ที่เป็นระดับ SR ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับทยอยอัพไปบ้างไม่ใช่ว่าเราไปอัพตัวเดียวแล้วมันแบบเวล3เวล4ไปเลยนะพยายาม phase ให้กับตัวอื่นด้วยนะครับมันจะได้แบบ balance กันมากขึ้นถึงแม้ว่าผมจะบอกให้เราเนี่ยโฟกัสตัวระดับ LR ที่เป็นสาย damage ไปก่อนนะครับเพื่อให้มันตันเป็นตัวๆไปเนี่ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า skill ต่างๆเนี่ยเราจะไม่อัพให้ตัวอื่นเลยนะก็ต้องอัพไปด้วยบางส่วนนะครับและในเรื่องต่อไปนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะทำไมเขาถึงนิยมใช้ทีมฟ้ากันอันนี้เคยบอกไปในคลิปหลายคลิปแล้วนะครับที่ผมทำอยู่นะ อันนี้ก็จะบอกว่าผมก็พลาดเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเลือกทีมฟ้าลงมาเล่นแล้วเนี่ยแน่นอนครับ เราต้องเจอกับดันที่มันเป็นตัวทีมแดงใช่ไหมยังไงก็ชนะธาตุกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือสีแดงเนี่ยแพ้สีฟ้าอยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเราฟาร์มเนี่ยเราควรดูให้ดีๆนะครับ สมมุติว่าอ่ะผมตันอยู่ที่การฟาร์มระดับ 100,000 ละกันค่าพลัง แล้ว 100,000 ค่าพลังเนี่ยมันได้อะไรบ้างเห็นไหมครับ ของที่ได้เนี่ยมันเป็น buff เพิ่มความเร็ว คือตอนช่วงแรกเนี่ยผมก็จะหาเหมือนกันแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้อะไรมันขนาดนั้น ก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวเลเวล7แทนอย่างเงี้ย พอขึ้นเลเวล8ปุ๊บมันเปลี่ยนหน่วยเป็นอย่างอื่นเลยนะครับ เห็นปะเป็นแท้งเป็นค่าความเร็ว ผมต้องการ ATK ไง กับตัวค่าเกราะ ผมก็ต้องมาฟาร์มตรงนี้ เพื่อที่มันเนี่ยจะได้ drop ในส่วนของ stat ที่เพิ่ม ATK แล้วก็เพิ่มในส่วนของ MATK ด้วยอย่างเงี้ยครับ ให้มันได้ใส่เซตครบทุกอย่าง แบบนี้จะทำให้เราเนี่ยดันค่าพลัง ดันอะไรพวกนี้ได้ไวขึ้น แต่ถ้าเราจะโฟกัสในเรื่องของความเร็วก็ได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าดันเนี้ยยังไงเราลงอันไหนเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่แล้วครับ แต่ว่าพยายามดูนิดนึงนะ อย่างเช่นถ้าเกิดเรามีในเรื่องของความเร็วอยู่แล้วเนี่ยครบ 4 อันแล้วเราไปลงซ้ำนะครับ มันก็ออกแต่อย่างเงี้ยเรื่อยๆเนี่ยมันจะเปลืองเวลาเราครับ เราพยายามขยับมาพวกอาวุธที่มันเป็นสาย damage บ้าง เป็นสายเกราะบ้างเงี้ยครับ จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้หลากหลายมากขึ้น และสุดท้ายเนี่ยก็คือระบบ mission ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้สำคัญมากๆเลย ผมไม่ได้ทำในเซิร์ฟนอกเลย แล้วก็พลาดมาเยอะมากๆด้วย ก็คือมันจะมี quest ให้เราทำเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณ7 quest ด้วยกันนะ แต่ว่ามันใช้เวลาทำนานอยู่แล้วนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ได้ มันจะบอกว่าถ้าเราทำครบ7 quest แล้วเนี่ย มันจะให้อะไรบ้าง มันจะให้กุญแจตรงนี้มา 1 ชิ้นนะครับในการทำ รู้สึกเหมือน mission นี้มันจะได้ต่อเดือนหรือเปล่านะ เท่าที่ผมจำได้นะครับ หรือว่าเราสามารถ reset ได้อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน คือถ้าเราทำไปครบปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้กุญแจเนี่ยมา 1 ชิ้น ไอ้กุญแจตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปเปิดตู้กาชาในซีซั่นหน้าได้แบบฟรีๆเหมือนกัน ถ้าใครที่ไม่ทำตรงนี้นะครับ คุณก็จะไม่ได้กุญแจตรงนี้มานะ แล้วคนอื่นเขาอาจจะได้ตัวเทพๆกันเนี่ย เราก็อาจจะพลาดในส่วนของตัวละครต่างๆ ที่เข้ามาตามซีซั่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมาทำกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ